สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับอีกหนึ่งคลิปครับเพื่อนๆครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทีไรก็เอารถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้เลือกเอาไปใช้กันครับนี่คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 J Plus 4 ประตูเกียร์ธรรมดาปี 19 ครับเพื่อนๆครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านะคันนี้นะ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้รุ่นนี้มีเพื่อนๆถามหาหลายท่านเลยก็ดูในคลิปนี้แล้วกันนะครับอันนี้คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 138,508 กิโลถ้าจะไม่ผิดนะก็ประมาณนี้นะส่วนราคารอไม่อีกไม่นานน่าจะวันสองวันนี้ก็ อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆหลายๆคลิปหลายๆคันนะเพราะว่ารีบทำให้เพราะว่าตอนนี้ในระบบหมุนเวียนรถเราจะไวมากนะครับนึกถึงว่ารถมาแค่ไม่ถึง3วันก็จะถูกหมุนไปที่ลานประมูลแล้วหรืออีกไอ้กรณีหนึ่งก็คือถูกเอาไปเช่าต่อเพื่อนอ่ะมาดูคันนี้ครับ ทะเบียนนี้เลย ทะเบียนนี้เลยนะครับ ดู ไม่มีขยับเลย สภาพภายในอันนี้คือเจ้า ผู้เช่ารายเดิมนะครับเขาดูแลดีนะคันนี้ เสียงเครื่องแน่นๆ เสียงเครื่องแน่นๆเพื่อนๆดูเอา เป็นอีกหนึ่งคันที่ แนะนำเลยปี 19 กันชนหน้ามีนิดหน่อยนะอันนี้เดี๋ยวทำให้แก้ไขให้นะครับก็คือปรับสภาพสีให้นะเพื่อนๆเนี่ย เป็นล้อกระทะนะครับเป็น ยางเป็นของดันลอป21565 R16 รถ ยางปี 23นี่ ยางปี 23นะครับล้อกระทะเหล็กนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคัน ที่เพิ่งเข้ามานะครับ4ประตูตอนนี้ มีความต้องการตลาดสูงมากนะครับตัวเตี้ยเนี่ย แปลกดี <laughs> อ่ะกุญแจได้มา2ชุดเลยนะครับคันนี้ได้มา2ชุดเลยเรามาดูภายในกัน ภายในจะเป็นเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์ ตามสเปคโตโยต้าเขาแหละนะครับอ่ะเลขไมล์เพื่อน138,508 กิโลโอเคตรงโอเค เป็นอีกหนึ่งคันนะครับภายในเพื่อนๆดูเนี่ย เบาะสวยๆผ้าหลังคาสวยๆแบบเนี้ย เนี่ยเบาะหลังสวยๆเลย ขนาดยังไม่ได้ฟอกเบาะนะเพื่อนเนี่ยคันนี้ นะครับปี 19 นะครับจะเป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดแล้วนะครับไม่ต้องไป เปลี่ยนเกียร์แล้วเพราะส่วนมากหลายๆท่านชอบ6 สปีดมันประหยัดน้ำมันกว่าครับ ข้อดีมันเนาะ มาดูรอบๆคันอีก เดี๋ยวผมพาดู โครงสร้างเลยนี่ เนี่ยเขาดูกันอย่างนี้แหละครับพวก พ่อค้าเขาขายรถเขาก็จะดูกันอย่างเงี้ย เนี่ยหัวน็อตไม่แตะเลยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยพ่อค้าชอบมากนะครับ ก็ซื้อไปขายต่อเพื่อน แต่ซื้อที่นี่ไม่ต้องไปต่อใครเพื่อนก็ซื้อแล้วก็ผมปรับสภาพให้ก็เอาไปใช้งานได้เลย นะครับดูภายใน เนี่ยที่ เนี่ยอันนี้ไว้ หิ้วของ นะครับเป็นหูหิ้วนะเนี่ย ใส่น้องใส่น้ำใส่กระพงกับข้าวได้ นี่ พื้นสวยๆนะครับ4ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ เพื่อนคนไหน FC ท่านใดนะครับถามผมมานะผมจำไม่ได้ก็ดูในผ่านคลิปนี้แล้วก็ รีบโทรหาผมแล้วกันนี่ มีที่พักแขนให้นะครับที่วางแก้ว2ตำแหน่ง ดีเลิศ นะครับ นี่ พร้อมแครี่บอยทรงหัวเก๋งเพื่อนๆแครี่บอยแท้นะครับนั่งด้านหลังนี่เลย เนี่ยซุ้มล้อสวยๆนี่ มาแล้วนะมาแล้วกันชนหลังไม่มีนะคันนี้ อ่ะมาดู ภายใน โช้คแครี่บอยอ่ะใช้งานได้ปกตินะครับซ้ายขวา ซ้ายขวานะ นี่ liner สวยๆอยู่เลยเพื่อนดู นี่ครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะแนะนำเลยใครหาอยู่เกียร์ธรรมดา แต่ส่วนมากอะต่างจังหวัดจะชอบนะครับเกียร์ธรรมดา เวลาเราขับไปไกลๆแล้วแบบลง เขาหรือลงที่ชันหน่อยเราไม่ต้องไป เร่งเครื่องให้เปลืองน้ำมันเนาะ ก็เป็นเทคนิคในการขับอีกแบบนึงประหยัดน้ำมันไปด้วยนะยางอะไหล่ด้านล่าง นี่เลยครับ สวยๆเลยเพื่อนคันนี้ มีกันชน หน้ากับฝาท้ายนะที่ต้องปรับสภาพให้แล้วก็มีอาจจะมีแก้มซ้ายฝั่งนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าใครสนใจแจ้งผมมาแล้วกันนะครับในส่วนของ4ประตูเกียร์ธรรมดาคันนี้ สวยๆเลยนะครับดู นี่ดูเอาเพื่อน นี่ ผมพยายามจะช้าๆนะเพราะว่า อยากให้ดูรายละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่า เพื่อนๆหลายท่านนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่มีโอกาสได้มาดูรถก็ ดูผ่านคลิปวิดีโอผมเนี่ยก็สามารถดูเป็นข้อมูลในการตัดสินใจได้นะเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยเพื่อนดู นี่ สวยๆเลยครับ ว้าวมากก็ อยากได้คันนี้เหมือนเดิมครับแคปหน้าจอมาเพื่อน แคปหน้าจอมาอ่ะมาดูปีเอกสารนี่ปี19 2.4 150 ม้า สวยๆแบบนี้แหละครับ ตอนนี้4ประตู เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ ตัวเตี้ยขาดตลาดครับ ก็หนึ่งในนี้เดือนนี้มี1คันเข้ามาก็คันนี้แหละครับใครสนใจเหมือนเดิมครับใจเบอร์083ผมเนี่ย จะอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอชุดนะครับก็เป็นทั้งเดลโทรแล้วก็ ID Line สามารถที่จะทัก ID Line เพื่อขอข้อมูลหรือรูปภาพเพิ่มเติมเงื่อนไขการซื้อได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ